ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ AYAMA Capital นะครับ วันนี้อยู่กับ V Fight ระหว่าง Mega Colony นะครับ กับ Dark Irregular นั่นเอง โอ้โห เป็น clan ที่แบบทุกคนหลงลืมไปแล้วมั้งก็มีเนี่ย
Double Protect
ใช่ครับ เป็น protect ทั้งคู่นะครับ วันนี้เป็นยังไงมาดูกันครับทุกคน
ค่ะมาดูกันเลย โดยพี่โอ๊ตนะคะ
ครับ
จะเล่นเป็น Dark Irregulars นะคะ แล้วก็พี่ย่าจะเล่นเป็น Mega Colony นั่นเอง
โอเค มาเลยปึ๊บ โอเคสำหรับคนที่รอ รอของใหม่ อี พี ศูนย์เจ็ด อี พี ศูนย์แปด คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะลงลงแล้วมันจะมาหรือยังแต่ว่าบอกเลยว่า
อืม
อ่า มีแน่นอนนะครับสำหรับคลิปไฟของเกือบทุกแคนนะ แล้วก็ตัวของ Deck Profile นะครับผม
ใช่แล้ว
โอเคว่าเดี๋ยวเราต้องยิงชุบยิงชุบ
อ่ะไปถูกก่อนเนาะ
อ่า ทางเมกาคอลนี่เริ่มก่อนหรืออารยะเริ่มก่อนนะครับ
อ่ะเปลี่ยนมือหนึ่งค่ะ
มืออย่างนี้ อยากจะเปลี่ยนห้าเลยอ่ะ คนใจอยู่แล้วเปลี่ยนห้า
เดี๋ยวพี่ย่าจะโชว์ให้ดูว่าเมกามันเล่นยังไง
นี่ทำ Deck Profile ของเมกาโคโลนี่นะครับ ก็โมกองแบบเบิ่มๆ
ค่ะพี่ย่าก็มีคลิปโมกก็แบบเบิ่มๆให้ดูแล้วพร้อมสอนวิธีการเล่นแบบเบิ่มๆด้วยนะคะ ถ้าขี้เกียจหานะคะพี่ย่าคลิปนี้พี่จะใส่ไว้ใต้ description แบบจริงๆจังๆแล้วนะคะ
ครั้งที่แล้วลืมใช่ไหม
ค่ะครั้งที่แล้วพี่เอย่าลืมขอโทษทีนะ มันจะมีคลิปหนึ่งที่ลืมเดี๋ยว deck อาคลิปหน้าพี่จะใส่ deck profile ทั้งสองแขนให้เลย
โอเค อันนี้โอ้โห
อ่า
เปลี่ยนห้าแต่ว่ามือดีกว่า
อ่าแซน่าบรรกาศ
แต่แล้วบรรยากาศครับวอร์มิเลียนเกมคีเปอร์
ไปเลย Machining Worker Ant เข้า turn จั่วค่ะ ride ค่ะเป็นตัวของบอนนี่เจิร์กจั่วหนึ่งใบผ่านเลย
เชิญจั่วครับ ไลท์เป็นวอลลี่โคลารัสจั่วหนึ่งใบอืมเจ็ดพันตีแวนได้เขา
ได้เข้าค่ะ
บอร์ดไปลูก สุดยอดพันเลย
ค่ะเข้า turn จั่ว
ไม่ต้องเซิร์ชหยุดก่อน
ตี van ค่ะ
อืม คิดแป๊บนึงนะ อ่ะ ไม่เอาแดมต้นเกมแล้วกัน
ผ่านค่ะ
แต่แอนดรอไลท์เป็นแวร์วูฟซีเกอร์ อืม อืม อ่ะ ตีเลย เมื่อตีวันการ์ดโซชาร์จสองใบ
ไม่กันค่ะเข้าเลย
หนึ่ง สอง ไดรฟ์เช็ค บอร์ด
damage check ค่ะ Water Gang
พันเลย
stand จั่วหนึ่งใบ ride เป็นอืมมือแบบนี้ไซโคมาทูธค่ะ
โอเค
protect ลงค่ะ
อืม โอ้ย เอาสิ
หมื่นสองโจมตี skill เมื่อโจมตี blast หนึ่ง soul blast หนึ่งใบไซโคมาทูเนี่ยได้พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นจากนั้นพี่ย่าจะสั่งโม่กองพี่โอ๊ตหนึ่งใบถ้าเป็น normal จะบวกหนึ่ง cri
แล้วถ้าเป็น trigger
ก็บวกหนึ่งหมื่นค่ะ ไม่บวก cri
โอเคชึบ
อ่าสองหมื่นสองสอง
อืม
cri แล้วค่ะ
ไม่กาดครับ
twin drive check critical trigger
เออก็ได้โมไปอีก
cri ให้ van พลังให้กับ rear guard ข้างนี้ค่ะ second check critical trigger
เออ
cri ให้ van พลังให้บัดดี้เฮอร์คิวลิสสี่ damage
หนึ่งสอง
สาม
สามดอพลังแวนจัว
สี่
สี่ไม่มีโอ้โดลินสองตัว
เอ้ยโดนสี่ dam เลยเป็นไงล่ะสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามหมื่นเจ็ดค่ะฮิตมี skill ด้วย
อืมสิบเก้าสามสี่
อีกหมื่นหนึ่ง
อืม
ผ่านค่ะ
สามสิบเก้า Stand and draw
อ๋อไม่ใช่ มันขอห้าพันใช่เพราะมันพี่โอ๊ตต้องสามสี่
ไลท์เป็น Demon Eater Imaginary Gift Protect เอาลายไหนดี เอาลายลายนี้แล้วกัน
ค่ะ
อืม Call Werewolf Seeker Call Rodia
โรเดียเดอะทัสเตอร์
โรเดียโรเดียโอเคโรเดียอ่า Werewolf เห็น soul เกินห้าใบหรือห้าใบเนี่ย มันจะบวกห้าพันได้
ค่ะ
ก็บวกไปแล้วห้าพันแล้วหมื่นสี่ van
intercept ห้าพันค่ะ
Vanguard โจมตี vanguard skill vanguard หนึ่ง counter blast เอา rear guard หนึ่งใบเข้า soul จั่วหนึ่งบวกหนึ่งหมื่น
เข้าเลยค่ะ
โอเค twin drive first check second check ไม่มี trigger เลย
damage check ไม่มี trigger ค่ะ steal เบดีพี
ผ่านเลยเหรอ มี soul ทั้งหมด
ตีเข้าไหม
หกใบไม่เข้าผ่านเลย
ค่ะ stand ค่ะ จั่วหนึ่งใบ
ลงไปการรับ trig ซะหน่อย
อืม ลงเหมือนเดิมเลย skill ไม่ทำ อืม
โอเค
สิบสองค่ะ ตี vanguard counter blast หนึ่งใบ soul blast หนึ่งใบค่ะ บวกหมื่นค่ะ จากนั้นพี่โอนโม
อืม
อ่า เป็น trigger อันนี้จะบวกแค่หนึ่งหมื่นนะคะ ไม่มี cri พ่วงไปด้วย
อืม เมื่อกี่ใบเอ่ย
มือมีทั้งหมดแปดใบค่ะ
อยากบ่อยจัง แต่ว่าเรากลัว เรากลัวคลีเอาไงทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ
พูดออกมาสิพี่โอ๊ต
ไม่กล้าครับ
heal trigger ค่ะ พลังให้อากาศ
อยู่ได้ตีมือนะ
second check คีไปสิ ไม่มีค่ะ
damage check ครับ ไม่มีครับ
อ่าสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ตีใส่ rear guard ค่ะ hit มี skill
พี จี
โอ้ พี จี เรียด้วย
ทิ้ง protect
ผ่านเลยค่ะ
เทคของอีเตอร์ครับ เห็นการเดินทั่วไปเขาโซได้
เข้า soul ผ่านเลย
Stand and draw ครับ ride เป็น Demon Eater ครับ protect one
ค่ะ
ตอนนี้ soul มีอยู่น่าจะเก้าใบสองสี่หกโอ้แปดใบฮะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแปดใบก็แค่ทำให้มันเป็นเก้าบาทหนึ่งเข้า soul ถูกแล้วแปดเจ็ด ห้าหก เจ็ดใบเดียวขึ้นมือมา
อือหือ
อ่า ทูสเวนสกิลทูสเวนเอาแดมเข้าโซ่
โอ้บอกหมื่นด้วย
เอาครับความจากนั้น
คืออะไรดูไหนดูไหนถึงไปที่เอาข้ามมือหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาไงแดมให้อยู่แล้ว
โอเค
งานแดมหนึ่งใบงานแดมไปแล้ว แล้วก็คนที่เข้าโซ่มาบอกหมื่น โอเคตีละเก้าพันตีข้างครับ
ห้าพัน
โอเค แวนตีแวนบัตหนึ่ง เก็บโจหนึ่งบวกหนึ่งหมื่น
เท่าไหร่
สองหมื่นสองครับมาสามหมื่นสองสิ
สองไนท์
โอเคลองอะไรคีย์ใส่เขาบ้างนะปะจะเป็นไดครับฮิวฮิวได้ เมื่อกี่ใบเอ่ย
มือมี เจ็ดใบ
ออแวนเลย เช็คคีออแวน
สอง damage ค่ะ
เนี่ยต้องโมคืน
ไม่มี trigger คีพลัง van
โอเคโรเดียจะบวก power หนึ่งพันต่อโซทุกๆหนึ่งใบไป continue สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดใบตอนนี้ยี่สิบหกก็
พี่ยาอยู่ยี่สิบสอง
ตีข้างไปเลย หมื่นหก
ปล่อยค่ะ
พันเลย
stand จั่ว ride ค่ะ protect skill มาไซโคมาทุโดนไล่ทับพี่ว่าทิ้งมือหนึ่งใบ
อืม อืมทิ้ง ทิ้งกริมแล้วกัน
โอเคค่ะจากนั้นเป็นเกรดสองจะบวกเกรดละห้าพันตามเกรดที่ทิ้งเป็นเกรดสองก็บวกหนึ่งหมื่น
โอเค
จากนั้น skill ของสแต็กบีเทิลค่ะเอา soul ไม่เกินสองใบ call มาในสภาพ rest อืมอืม แบบนี้เลย เก้าอ่าเป็นสองหมื่นค่ะจะบวกไปอีกสองหมื่นกลายเป็นสามหมื่นโอเคไม่มี soul ใช้เทคตัวนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร
โอ้ยทิ้งเกมไปแล้วด้วย
หมื่นเจ็ดตีข้าง
เฮ้ยก็เกินไป เมื่อกี่ใบครับ
มือมีเจ็ดใบ protect สอง
หมื่นห้าเข้าโซ่
สี่หมื่นสองตีข้าง ตี van เลยอืมไม่ข้างแหละ
พีจีครับ ทิ้ง
รอพลัง van จั่วหนึ่ง ไม่มี
เข้าโซ่
ผ่านจ้า
ผ่านเลยท่านจั่วครับ No Life King ครับ Protect วัน คอทูสเวนครับอ๋อเข้าสนามชาร์จก่อนเข้าสนามชาร์จบวกสองพันตามโซ่ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าใบบวกไปสามหมื่นเด้อ
โอเคค่ะ
สามหมื่น โลสิบห้าใบแล้วโรเดียผมพลังเป็นล้าน
มือกี่ใบเอ่ย
เมื่อตอนนี้มีอยู่หกใบครับคนอีกหนึ่ง จูสเวน สกิล เก็บ
อือฮึ โอเค
โอเคอ่ามันเจ็ดตีวอเตอร์แกงเหรออ่ะครับมันเจ็ดตีวอเตอร์แกง
หมื่น
เอาแวนตีแวนเลยสี่หมื่นสอง
ทิ้งดอห้าพัน
มือเหลือกี่ใบครับ
มือเหลือ เก้าอ่าไม่ใช่เก้าดิเจ็ดใบ
โอเคทวินไดบอร์ดดอทิกเกอร์พลังให้โรเดียจวนหนึ่งใบ
โอเค
เทคแวนมีโซเกินสิบสามใบหลังแวนตีเสร็จบัตหนึ่งเอาเรียสามใบเข้าโซ่ นำมือหนึ่งใบเข้าโซ่เลือกเป็นแวร์วูฟแล้วกัน แล้วก็แปลงร่างเป็นหนึ่งคนในโซอะไรก็ได้ ก็ดูไลท์ โปรเทค
โนอะไรเข้าสนามโซช็อตเนาะ
ใช่ใช่ใช่เอาอะไรไหนดีนอ ลายนี้แล้วกัน เข้าสนามชาร์จบอกสองพันตามโซ่ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบเอ็ดใบ มองไปสี่หมื่นสองมันจะอยู่ที่ห้าหมื่นสี่อ่ะ เมื่อกี่ใบนะ
เจ็ดใบค่ะ
ห้าหมื่นสี่ตีแวนครับ
ทิ้งเก็บหนึ่ง
เช็คฮิวพลังโรเดียสี่ดาเมจฮิวได้ด้วย
อยู่ได้
ฮิวโดลิน เซคันเช็คคีให้โดลิน
โอเค
อ่ะให้โรเดีย
อืมมูลพันลิ้นมันลิ้นพันหมดเลย
โอเค อ่ะมือเหลือกี่ใบนะห้าใบ
ห้าใบ
อันนี้จะเป็นสองอ่ามีโซทั้งหมดยี่สิบเอ็ดยืนยี่สิบหกยี่สิบหกบวกกับอีกสองหมื่นสี่หมื่นหกสองที่ตีแวนครับ
สี่หมื่นเจ็ด
โอเคผ่านเลย
stand ค่ะ
แปดสิบสิบสอง
จั่วหนึ่ง skill เมื่อวอเตอร์แก๊ง stand ค่ะ counter blast หนึ่ง เอาเข้า soul พี่ย่าจะจั่วการ์ดสองใบค่ะ อืม ride ค่ะ protect
โอเค
จากนั้น skill call soul ในสภาพ rest หนึ่งใบ ขยับขึ้นไป แล้วก็
โอเค
ลงค่ะ เป็นของ พอดอรี่เดียโดรี่อ่า skill ลุก rear guard ของเราค่ะ ถ้าตัวนี้ออกมาจากมือลุก rear guard ของเราหนึ่งใบ จากนั้นได้พลังเพิ่มขึ้นห้าพันวอเตอร์แก๊งเข้า soul ค่ะ stand จั่วสอง โอเค อืม ตัวนี้พี่ยาคอลงมานะวอเตอร์แก๊งปะ
อ่าใช่
อ่ะบวกเก้าพัน อืม โอเค หมื่นเจ็ดตีแวนค่ะ ฮิตมีสกิล
หมื่นห้าครับ
โอเค สองหมื่น สองหมื่นเก้าค่ะ ตีแวน
เมื่อเหลือกี่ใบเอ่ย
มือเหลือหกใบค่ะ โปรเทคหนึ่ง
น้องหมื่นเก้ากดเทคทั้งหลังไหมเอ่ย
ไม่กดค่ะ
พี จี ครับทิ้งโปรเทค
โอเค มือพี่โอ๊ตเหลือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบครับ
คิพลังข้าง ไม่มี
โอเค
สามหมื่นสองคิตีแวนการ์ด
สามหมื่นสองครับ
ผ่านเลย
Stand and draw เอาละเรามาปิดม่านการแข่งนี้กัน คอโดรินครับ คอโรเลียฮิลทิกเกอร์สองใบสามหมื่นหนึ่งพันโจมตีใส่แวนการ์ดครับ
สามหมื่นหนึ่งอ่ะปล่อยเลย เดี๋ยวพลังแวนจวนหนึ่ง
เฮ้ยโมเกินหมื่นสองตีแวนครับได้เข้า
หมื่นสอง
ห้าพันก็สองได้แล้ว
สิบ
โอเคถ้าวินได้ครับ ไม่มีทิกเกอร์ครับ ไม่มีทิกเกอร์ครับ เมื่อเหลือโอเคบัตหนึ่งครับเก็บ ต้องยอมเลยยอมเสี่ยง เมื่อกี่ใบนะ ลืมเก็บ
เก้าใบ
ลืมเก็บ อ่ะงั้นก็แพ้แล้วล่ะ ใช่ไหม เสียสาม เสียสาม
คำนวณอะไรเยอะขนาดนั้น
สาม อีเตอร์ โปรเทควันครับ จากนั้นอ่าตัวของวลีเมื่อกี้เข้าโซ่วันบวกหมื่นโดนได้ทีแม็กคีโดนรีถึงการเข้าโซ่สี่ใบเป็นสองหมื่น ไม่รู้ว่าเขาการอยู่ไหมแต่เขาก็น่าจะการอยู่แหละ บวกไปสองอ่าบวกหมื่นก่อนอันนี้มีโซ่ทั้งหมด สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สมยี่สิบห้าใบนี่ยืนสามหมื่น สามหมื่นตีวันครับ
ทิ้งพีจี
เอาแวนตีเลยเทคแวนบัตหนึ่งครับเก็บเข้าโซ่บวกหมื่นจวนหนึ่งใบ เมื่อเหลือกี่ใบเอ่ย
เหนือ เจ็ดไป
โซ่สิบ สี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า สิบ อืม บวกหมื่นด้วยโดเรนหัวอีกห้าพัน ก็จะเป็น
หกหมื่นห้าปะ
หมื่นแปดสองสามหกหมื่นสาม
หกหมื่นสามเหรอ
ตกทิกทำไม
สี่หมื่นสอง ห้าหมื่นเจ็ด
อืม
หกหมื่นเจ็ด
อืม
อืมแค่นี้เลย
แล้วเดียวเหรอ
โอเค
แล้วดูที่โจขึ้นเมื่อกี้ดิ
อืม
<laughs>
ได้เดียวเลย
เช็ค บอร์ด เช็ค บอร์ด นี่เขารอดได้ทุกคน ผ่านเลย
มือเหลือ
เมื่อเหลือหกใบ
เด็กเหลือ
เด็กเหลือ ห้าใบ
เข้าเทิร์นจั่ว ไลท์ไซโคมาทูธโพเทค ลงมานี่เจอสกิลโซบะหนึ่งโมกองหนึ่งใบ
อืม
บวกหกพันไม่ได้โซชาร์จ สองหมื่นตีแวนสกิลเคาน์เตอร์บัสหนึ่งโซหนึ่งโมกองหนึ่งใบ
อืม
เป็นนอร์มอนบวกหมื่นบวกคี
พี่เจ ทิ้ง ทิ้งเมือก
โอเค อันนี้สองหมื่นตีแวน
โบเทค อ่าเหลือสองใบจบไปสาม คารันตี
สิบหกบวกหกยี่สิบสอง
ทิ้งอีเตอร์
ทวินไนท์ ไม่มี ไม่มี ยี่สิบสองตีแวน
หมื่นห้า
ผ่านเลย
สแตนจัว
มีคนเอาแวนออกไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> จะทำได้ไหม
ไม่กี่ใบ
มือมีห้าใบ
ห้าใบผลิตหนึ่งเนาะ
yes
โอเค งั้นก็ไลฟ์ฟิล์ม แล้วก็ตีไปเลย
อ้าว พี่จะกาดทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิ
ก็โมเทคไปก่อนละกัน ทิ้งไซโคมาทูส
เพื่อตายฟิล์มเป็นใต้กองสองใบ บ้าบอ
เฮ้ พี่ยาชนะ
โอเค
เถอะพี่โอรู้ไหม ตอนที่พี่โอตีของตัวอีเตอร์อ่ะ พี่ย่ามี พี จี บนมืออ่ะสองใบ การที่ทิ้งไปใบหนึ่งแล้วโมเทคอีกใบหนึ่ง
ก็มันก็มันต้องทำแล้ว ก็ลืมเก็บเมือก
เออพลาดไม่เป็นไรเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปไฟดาร์กอิเลกูลัสนะคะ แล้วก็เมกาโคโรนีเนาะ
อืม
ค่ะ
พี่ยาเขาตั้งใจพี่โอ๊ตเล่นดาบเขาชนะทางเขาจะโม่ให้หมด เขามีความฝัน
ก็ ใช่ยังมีความฝันที่จะโชว์เมกาว่าเมกามันเล่นยังไง อืม
โอเค
ค่ะ ก็จบกันแล้วเนาะกับคลิปไฟคลิปนี้ก็ฝากเพจ AYAMA Capital ด้วยนะคะ กดไลค์กระทืบไลค์กระทืบแชร์ กระทืบ subscribe ให้เพจของเราถึงพันเร็วๆนะคะ ค่ะพี่รถมีอะไรจะพูดไหมเอ่ย
เออก็ ขอให้ทุกคนให้คอมเมนต์ เอา deck ที่แบบว่าพี่โอ๊ตเล่นเป็นๆหน่อยก็ดีนะทุกคนนะแบบพี่โอ๊ตเล่น deck แต่ละ deck นี่คือแบบสู้พี่ยาไม่ได้นะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ย